กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ Fund Strategy in Focus นะคะ ซึ่งจะมีการอัปเดตข่าวสารการลงทุนรวมถึงกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมนะคะ โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ ยู โอ บี K Fund ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะก็มีการปรับตัวบวกต่อเนื่องนะคะ เป็นวันที่สองนะคะ ซึ่งถือว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย outperform ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยบวกมาประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วน NASDAQ ก็บวกมาค่อนข้างแรงนะคะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นำโดยหุ้นกลุ่ม Communication Service ค่ะที่บวกมา หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เทคโนโลยีบวก หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Semiconductor บวก สองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ และรวมถึง Industrial ค่ะที่บวกมา หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งปัจจัยบวกสำคัญนะคะก็มาจากเรื่องของ earning นั่นเองค่ะ ตามที่อัปเดตไปเมื่อวานนี้ว่ามีการเราเห็นสัญญาณ long position ในหุ้นนะคะ เพิ่มขึ้นค่อนข้างรวดเร็วนะคะ โดยเฉพาะในหุ้นกลุ่มเทคนะคะ ที่มีการ long position เข้ามามากกว่าสัญญาณ short ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ตามรายงานตามรายงานของ Goldman Sachs เมื่อวานนี้นะคะ โดย Tesla ค่ะ เมื่อวานนี้ก็มีการประกาศนะคะ แม้ว่า earning ค่ะ อาจจะออกมาไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะคะ แต่ด้วยราคาที่มันมีปรับตัวลดลงมาต่อเนื่อง เจ็ด วันแล้วนะคะ ก็เลยเห็นแรงซื้อกลับนะคะทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวบวกในช่วงท้ายตลาดอยู่ประมาณที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และฟิวเจอร์ล่าสุดค่ะ เห็นมาบวกมาค่อนข้างแรงเลยนะคะ สิบสองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะสำหรับราคาหุ้นของ Tesla นอกจาก Tesla แล้วค่ะ Microsoft Meta แล้วก็ Alphabet นะคะ ก็จะประกาศ earning ในสัปดาห์นี้เช่นกันนะคะ ซึ่งผลกำไรของกลุ่ม Magnificent Seven ค่ะ ซึ่งต้องรวมตัวของ Apple Amazon แล้วก็ตัวของ Nvidia ด้วยนะคะ คาดว่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสนี้นะคะทำให้ forward earning นะคะ ก็ยังของกลุ่ม Magnificent Seven เนี่ยยังยืนที่ประมาณ สามสิบเอ็ด เท่า แต่ก็มีการลดลงมาจากต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ ตามข้อมูลของ Bloomberg Intelligence ค่ะ ซึ่งนอกจากตัวของ earning แล้วนะคะ ก็เมื่อวานนี้ก็มีตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของอเมริกาค่ะ ที่ออกมาเซอร์ไพรส์ตลาดมากนะคะ ออกมาหดตัวค่ะ จากการขยายตัว โดย พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตค่ะ หดตัวมาที่ สี่สิบเก้าจุดเก้า จาก ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า รวมถึง Service พี เอ็ม ไอ ค่ะ ก็เห็นการชะลอตัวลงมานะคะ ซึ่งก็ถือว่าชะลอตัวลงมาสวนทางกับที่ตลาดประเมินไว้ว่าจะขยายตัวนะคะ แต่ชะลอตัวลงมาที่ ห้าสิบจุดเก้า จาก ห้าสิบสอง ก็อาจจะเป็นการสะท้อนเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐที่อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนที่ตลาดประเมินไว้ก่อนหน้าทำให้ swap price ค่ะ หรือโอกาสในการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ถือว่ามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในเดือนกันยายนแล้วก็ธันวาคมจากที่ตลาดเนี่ยเชื่อว่าอาจจะลดแค่ปี ปีนี้อาจจะลดแค่ครั้งเดียวหรืออาจจะไม่ลดเลย ตอนนี้ก็มีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจค่ะ ถือว่ามีความสำคัญมากนะคะ และในวันศุกร์นี้ค่ะ ก็จะมีตัวเลข พี ซี อี ด้วยนะคะ ที่เฟดก็ให้น้ำหนักกับ Core พี ซี อี ค่อนข้างมากนะคะ และตลาดให้ Consensus มองว่า Core พี ซี อี อาจจะเห็นการชะลอตัวลงมาค่ะ และหากเป็นเช่นนั้นนะคะ โอกาสที่ตลาดหุ้นสหรัฐจะไปต่อถือว่ามีค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะคะ โดยหากมาดูตัวเลข Service Inflation ค่ะ ซึ่งก็ถือว่ามีความหนืดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของค่าเช่าก็คือ โอ อี อาร์ ที่ยังยืนอยู่ประมาณที่ ห้าจุดเเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เห็นการชะลอตัวลงมาแต่ว่ายังมีคงคงมีความหนืดอยู่นะคะ แต่ถ้าเรามาวิเคราะห์ดูดีๆนะคะ ก็จะเห็นเอ่อ relative ระหว่างตัวของการจ่ายเงินกู้บ้านนะคะ ถ้าเทียบกับรายได้ของคนอเมริกันที่ตอนนี้เนี่ยมีการ spending ที่น้อยลงจาก สามสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตาม bond yield ที่ลดลงมา ก็อาจจะเป็นตัวชี้วัดว่าตัวแนวโน้มของ โอ อี อาร์ ค่ะ มีโอกาสที่จะชะลอตัวลงมา และทำให้เชื่อได้ว่าตัวของเงินเฟ้อทั้ง ซี พี ไอ แล้วก็ พี ซี อี ค่ะ จะเห็นการชะลอตัวลงมา ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้เฟดค่ะ จะลดอัตราดอกเบี้ยได้ตาม dot plot ที่วางไว้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เมื่อคืนนี้ก็มีการประมูลพันธบัตร สอง ปีด้วยนะคะ โดยมูลค่ากว่า หกหมื่นเก้าพัน ล้าน โดยเห็น demand เข้ามาเกินคาดเลยนะคะ ทำให้ auction yield discount ไปเกือบ หก basis point นั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความต้องการที่เกินความคาดหมายนะคะ ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีนะคะสำหรับการลงทุนในตราสารหนี้ เพราะว่า yield มันจะลดลง หลังจากที่มีการเร่งตัวขึ้นก่อนหน้าตามข้อมูลเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวได้ดี เงินเฟ้อมีความหนืดนะคะ Swap Trader ก็บอกว่าไอ้โอกาสในการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจาก หก ครั้งเนี่ยตอนนี้ก็อาจจะเหลือแค่ สอง ครั้งหรือ สี่สิบสาม basis point เท่านั้นนะคะ ซึ่งไอ้ demand ตรงนี้ค่ะ มันเป็นการชี้อะไร มันชี้ว่า trader ค่ะ เขาเชื่อว่า bond yield จะลดลงหลังจากนี้นะคะ ซึ่งก็หากมาดูในเรื่องของตัวเลขกิจกรรมทางเศรษฐกิจของอเมริกานะคะ ในเดือนเมษายนนี้ถือว่าเห็นการขยายตัวช้าที่สุดในปีนี้เลยนะคะ และรวมถึง สัญญาณการชะลอตัวของการจ้างงานด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นข้อมูล support ที่ดีค่ะสำหรับแนวโน้มสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ เพราะว่าไอ้ bond yield ที่มันมี demand เยอะขนาดนี้ค่ะ แม้ยิวจะไม่ได้สูงแต่เท่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่คนประมูลเยอะนั่นก็หมายถึงว่าเขาล็อกยิวเอาไว้ก่อนหน้าแล้วนั่นเองค่ะ bond yield สองปีค่ะ ก็เลยมีการปรับตัวลดลงมาที่ สี่จุดเก้าหนึ่ง นะคะ ในทิศทางเดียวกับ ten year ค่ะ ที่ สี่จุดหกศูนย์ ก็ลดลงมาเล็กน้อยในทิศทางเดียวกับดอลลาร์ค่ะ ที่อ่อนค่าสุดมากเอ่ออ่อนค่าลงมามากที่สุดในรอบเดือนนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าจุดห้าสาม ราคาน้ำมันค่ะ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจาก เอ พี ไอ เขารายงานว่า stock pool ของน้ำมันในอเมริกาเนี่ยมีการลดลงมาประมาณ สามจุดสอง ล้านบาร์เรลนะคะ ประกอบกับการคว่ำบาตรของอิหร่านอีกครั้งนะคะทำให้ supply น้ำมันโลกเนี่ยอาจจะลดลง ดับเบิลยู ที ไอ ยืนที่ แปดสิบสาม เหรียญ Brent ยืนที่ แปดสิบแปด เหรียญต่อบาร์เรล ส่วนทองคำค่ะ มีการปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ยืนประมาณ สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด จุด แต่ สอง วันที่ผ่านมานะคะ ต้องถือว่าลดลงมาเกือบร้อยเหรียญต่อทรอยออนซ์แล้วนะคะ จาก geopolitics ที่ผ่อนคลายมากขึ้น ซึ่งทางอิหร่านก็ชี้ว่าเขาจะไม่ได้โต้ตอบอิสราเอลทางการทหารนั่นเองค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปนะคะ ต้องบอกว่าปรับตัวบวกแล้วก็น่าสนใจเข้าลงทุนอย่างต่อเนื่องนะคะ ตามที่เราแนะนำไปก่อนหน้า เนื่องด้วยโอกาสของการลดอัตราดอกเบี้ยทั้ง ECB แล้วก็ BOE ค่ะ ยังคงยืนอยู่สำหรับการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนมิถุนายน ก็อาจจะลดเร็วกว่าที่เฟดนะคะ ที่จะทำการลดนะคะ ประกอบกับ geopolitics ค่ะ ที่ผ่อนคลายนะคะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยไม่ได้เร่งตัวขึ้นมา ส่วนเอเชียค่ะ เมื่อวานนี้ก็สามารถยืนในแดนบวกนะคะ ญี่ปุ่นปรับตัวบวกเล็กน้อย จีนแฟลตฮ่องกงเนี่ยบวกมาเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เช้านี้ค่ะ ยังได้ sentiment เชิงบวกจากตลาดหุ้นสหรัฐด้วยนะคะทำให้ฟิวเจอร์ในเอเชียส่วนมากก็ยืนในแดนบวกค่ะ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ตามที่เราแจ้งไปเมื่อวานนี้นะคะ ว่ามีการเพิ่มน้ำหนักในหุ้นกลุ่มเทคอเมริกานะคะ จาก earning ที่แข็งแกร่ง แล้วเราก็เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ รวมถึงยุโรปค่ะ ที่เชื่อว่าจะเห็นการลดอัตราดอกเบี้ยที่เร็วกว่าอเมริกา ท่ามกลางความเสี่ยงเรื่องของ geopolitics ที่ต้องบอกว่าทำให้เราต้องมีการกระจายการลงทุนที่มากขึ้นนะคะ โดยในเอเชียค่ะ เราก็ยังชื่นชอบตัวของเกาหลีใต้ ไต้หวัน แล้วก็เอเชียเหนืออยู่นะคะ ซึ่งน่าจะได้ประโยชน์จากโดยเฉพาะเรื่องของ earning สำหรับ semiconductor ค่ะ ส่วนกองทุนไหนสามารถดูได้ในรายละเอียดด้านล่างคลิปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ